ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น
เป็นไง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพงศักดิ์ชาตะเคนครับ เป็นช่างเล็กๆตัวน้อยๆอยู่บริษัทนี้นะครับ
ค่ะ
อยู่นำสมัย
บริษัทนำสมัยเซอร์วิสนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ห้องอยู่แคบๆอย่างนี้ครับ
อ๋อ
ก็ พอดีเป็น
ตรงนี้พักอยู่นี่
มา แล้ว
ไม่มี
นี่คนจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดอุบลครับ
อุบลบ่อ๋อ มาเห็นงานอยู่นี่
งานคนอุบลไม่เห็นงานนี่เลยครับ
จ้ะ
นึกไงลงไปดูมันไม่กลัวดูถูกอ่ะ
ก็
คือกูไม่มีแล้วเนาะ
มันมีจริง
กูขอ แล้วผมว่าตัวผมชัดเจนนะ
อืม
ๆใช่
นี่ผมชัดเจนนะกดติดตามด้วยนะสยามชน
ใช่
ผมชัดเจน
ก็ไม่มีจริงๆผม
ผมก็ให้คุณสองเครื่องเนี่ยมีใช้ได้หมดเลยเนี่ย
ก็พูดตรงๆผมไม่มีจริงๆผม
นี่ฮาตาลิ อ่
นะครับ
ก็ได้บอก
เนี่ยใช้ได้นะ
า
ทำงานอยู่ที่บริษัทนำสมัยเซอร์วิสครับเป็นช่างตัวน้อยๆของเขาอะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ข่าวหนังสือพิมพ์สยามชน ที่อนุเคราะห์มาช่วย เพราะว่าขาดไม่มีใช้จริงๆก็เลยเขาได้อนุเคราะห์พัดลมมา2 ตัวครับ ก็ด้วยความขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ไม่เป็นไรครับลงที่ไหนครับที่ผมเอามาให้คุณ ลงที่ไหนคุณลงในกลุ่มอะไร
ลงที่ กลุ่มมีกลุ่มเพื่อนด้วยครับกลุ่มเพื่อนแล้วก็กลุ่ม
อืม
เพื่อนสมาคมวิทยุสมัครเล่น
ครับ
อืม
นนทบุรีครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็
สมาคมวิทยุสมัครเล่น
ครับ ครับผม
ค่ะ
นนทบุรีครับ
ครับ
ผมก็จะ ลง
ผมก็อยู่ในกลุ่มคุณผมว่าเพื่อนช่วยเพื่อน
ครับผม
ในเมื่อเพื่อนกล้าขอก็กล้าให้ทันทีเลย
อืม
ครับแชร์ให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลย ติดเป็นไหมติดให้ไหม
เขาเป็นช่าง
อยู่กับเด็กน้อยนี่แหละห้องเล็กๆเนี่ยห้องเนี้ย
ไหนห้องไหน โอ้ยทำไมผมก็เคยอยู่มาก่อนห้องนี้ผมจนมาก่อนคุณด้วยผมก็จนกับคุณด้วย
เนี่ย
ผมเคยมีที่มีนาใช่ไหมล่ะ
อันนี้ก็
ผมไม่มีที่นาเลยที่นาไม่มีเลย เอามอบ
เนี่ย ห้องแคบ
อยู่กับใครอ่ะฮะ ติดพัดดิ
อยู่กับมีเด็กอีก2 คน
เอาในพัดลมเสียเนี่ยมันมี
พัดลม อีกอันหนึ่งมันเสียไปแล้วอันนี้ของเด็กมันก็เลยไม่พอ
ไม่เป็นไรเนี่ยติดเพดานได้
ได้ครับ
โอเคนะให้สองตัวนะ
ครับผมครับผม
มีตังค์ใช้ป่ะ
ไม่มีแล้วตอนนี้ก็
เอาไปลอยเติมก๊าซ
อ๋อ
ห้ามไปกินเหล้านะโอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ไปละ ทีหลังนะแต่เรา ให้ได้หมดผมเสียปั๊บเลยเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนั้นเป็นเสียบได้
มา ถ่ายนี่มา ผมแพ้ผมมา เอา ตอนนี้ออก
ครบทุกรส หลากหลายเรื่อง เพื่อประชาชนทุกชนชั้น